อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อจริงๆกรณีนี้เป็นรถบรรทุกที่วิ่งมาทางตรงแล้วก็เจอรถเก๋งที่กลับรถตัดหน้าทำให้รถบรรทุกเสียหลักไปพุ่งชนร้านค้าแถวตลาดตรงนั้นนะครับคนที่นั่งกินข้าวอยู่โดนชนบาดเจ็บสี่รายเสียชีวิตหนึ่งรายด้วยไปดูภาพเหตุการณ์ครับ ชนวินาศสันตโรแบบนี้เลยครับนี่เป็นกล้องวงจรปิดภายในตลาดโต้รุ่งทะเลทองอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจะเห็นรถบรรทุกสี่ล้อเป็นรถบรรทุกเล็กคันหนึ่งนะครับที่มาจากด้านขวาของภาพวิ่งมาทางตรงอยู่เลนขวาครับแล้วจังหวะนี้ลูกศรสีเขียวนะครับมีรถเก๋งที่เขากลับรถ แล้วกลับรถมาในระยะที่กระชั้นชิดทำให้รถบรรทุกเองก็ตกใจหักหลบจนรถเสียหลักแล้วก็พุ่งเข้ามาที่ตลาดข้างทางแบบนี้นะครับอย่างที่เห็นว่าตลาดโต้รุ่งตรงนั้นเนี่ยมีร้านค้าร้านขายเป็นรถเข็นที่ตั้งอยู่แล้วก็ตั้งโต๊ะเอาไว้ให้ลูกค้านั่งกิน พอรถบรรทุกพุ่งเข้ามาชนกวาดไปหมดเลยครับเหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายนะครับแบ่งเป็นชายหนึ่งรายหญิงสามรายทางกู้ภัยศีลธรรมสมาคมก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานว่าผู้บาดเจ็บหนึ่งรายเสียชีวิตแล้วนะครับเป็นแรงงานหญิงชาวกัมพูชา สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวตำรวจสภ.บ่อวินเดี๋ยวจะสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับและดำเนินคดีกับคนขับรถเก๋งตามกฎหมายต่อไปครับ